ขอขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
แจ้งความที่ที่ชาวต่างชาตินะครับคนอเมริกันนะครับ ก็ ถูกนะครับ ถูกกาดนะครับ กาดผับก็ ตบนะครับ แล้วก็แล้วก็ใส่กุญแจมือนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ แล้วก็ แต่งกายคล้ายตำรวจนะครับ ก็ เขากลัวนะครับ ที่มาแจ้งวันนี้เขาก็ติดต่อประสานงานมา ก็ เขาเขาก็เป็นห่วงตอนแรกจะไปตอนอผมก็ชั่งใจอยู่ทางทาง ทางเขาทางฝรั่งก็บอกว่า ทางอเมริกันก็บอกว่าเขากลัวมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า เพราะว่า เราเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผับ เลิกกี่โมง เพราะสามารถปิดดึกได้อะไรเงี้ยคือดึกมากแล้วไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมงนะครับ แล้วก็เขาก็กลัวเรื่องเรื่องความรู้จักกันระหว่างเจ้าของผับกับตำรวจทางสน.ชนะสงครามผมไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เขาก็เลยมาผ่านสายมาทางนะครับ ทางทนายวรเทพนะครับ น้องลูกน้องผมนะครับ แล้วก็ผ่านมามาทางเพื่อให้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้เขาเขาเล่านะครับ ว่าเขาเขาต้นสายเหตุอย่างไรนะครับ
พูดอะไรดีครับ
พูดพูดว่าว่าวันวัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่เกิดเหตุอะไรขึ้นกับเราบ้างคะตอน
เอ่อเหตุการณ์ ครับ
เอ่อวันที่เท่าไหร่เป็นวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
ทุกทุกยี่เอามาเลยยี่สิบสี่ใช่ไหม
ก็ ฮะ
ยี่สิบยี่สิบยี่สี่ยี่สี่ยี่สี่กุมภา
ใช่ใช่ยี่สิบสี่ครับ แล้วเอ่อไปเที่ยวกับเพื่อนครับไปเที่ยวกับน้องชายและเพื่อนสองคนเข้าร้านคลับประมาณ เที่ยงหนึ่งครึ่งตีหนึ่งครับ แล้วตอนนู้นมีใครเอ่อสั่งสั่งเบียร์สองขวดแล้ว มีพนักงานที่นู่นเป็นยาม เขียนว่าอาขโมยน้ำหนึ่งขวดจากบาร์เพราะว่าบาร์เทนเดอร์ก็ก็ให้ขวดน้ำติดกับเบียร์ I สรุปว่าให้ฟรีหรือเพื่อน I สร้าง ไม่แน่ใจแต่ I เอาขวดน้ำ คนคนเอ่อยามคนนั้นเอ่อเรียกว่าอะไรต้อง
กาดเขาเรียกกาดกาด
กาดใช่ไหมเออ
กาดเออ แล้วใส่กุญแจใส่กุญแจมือใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่กุญแจมือแล้วทำไงต่อ
ผม ผมสรุปว่าเป็นตำรวจ
ก็คิดคิดเราคิดว่าเขาเป็นตำรวจเพราะแต่งกายเหมือนตำรวจแล้วมีกุญแจมือตอนแรกเขาเราคิดว่าเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากครับเอ่อ ใส่กุญแจมือปุ๊บก็ดึงดึงไปเข้าห้องปั๊บ เป็นเร็วมากครับ
แล้วก็ทำไงต่อ
แล้วมีวิดีโอครับ <laughs> ที่
แล้วเรามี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 ดใช่ไหมมีอะไรบ้าง
นี่เอ่อใช่มีมีดครับแต่เป็น
มีดมีดอะไรมีดยาวใหญ่ไหม
มีมียาวครับเป็นสำหรับสไตล์ทหารครับ
อ๋อมีดสปาร์ต้า
ใช่ครับแต่ละนานเกิดขึ้นนอกจากออกจากห้องครับ
เขาเอามาทำอะไรเอามาขู่เราแล้วไงมาทำอะไร
เอ่อ
เขาแกว่งมีดมาทำอะไรมาต้องต้องการให้ทำอะไรล่ะขู่หรือทำอะไร
อะไรครับ เอ่อ มาทำอะไรเหรอครับ
เออเขาเขาถือมีดถือมีดมาไงยังไง
เอ่อยังไงแบบนี้โอ้ไอไปไปคุยกับเขาเอ่อเขาว่าไออยากบอกเขาว่าสิ่งที่ยูทำเมื่อกี้นี้มันผิด
เออเราเราเราทำท่า
เขากลัวเพราะว่า I อยู่กับน้องชาย เขาทำแบบนี้ เอ่อแกว่งใช่ไหมเรียกว่าแกว่งมีด
อ่าใช่ใช่ถึงอ่าอ่าอ่า
แกว่งมีดแบบนี้ ออกจากร้านแล้วหนี จบ แค่นี้นะ
คือ ครับครับ
วันนั้นเมามากไหมอ่าอยู่ดัก
อันนะขายผมเองไม่เมามากครับ
อ่าดูจากคลิปไม่ได้เมา
กิน กินมากินมาเยอะนะคืนนั้นครับไม่เมาครับ
งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
อันนะครับ
อ่า นี่อะไร รู้สึก how you feel how you feel
ขอโทษนะ พูดพูดไทย ได้นิดหน่อยครับ
how do you feel
<laughs> ตอนนี้หรือคืนนั้น
จะถามว่าเป็นไงบ้าง
รู้รู้สึกอ่าอ่า
คืนนั้นคืนนั้น
อ๋อคืนนั้นก็กลัวครับรู้สึกกลัวคืนนั้น
คือนะคือนะ
เพราะว่า ไอ อืม ไม่เข้าใจอะไรจะมีอะไรเกิดขึ้นตอนนั้น ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากไอ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วที่ที่สิ่งน่ากลัวที่สุดคือมีมีดด้วยแล้วมีกุญแจมือใส่ด้วยตอนแรกเราคาดคาดการณ์เป็นตำรวจตอนทางเราหลังไม่ใช่ตำรวจเราเลยบอกว่าเขาอ่ะมาอย่างนี้ทำไม่ถูกต้องทำผิดใช่ไหมทำผิดกับเรา
กลัวครับ ใช่ ครับ
ตอนนั้นทางอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่านักท่องเที่ยวท่านนี้ไปขโมยสิ่งของที่อยู่ในสถานบันเทิงอันนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
อ่าฮะ อ่าเราเล่าเรื่องเรื่องเรื่องน้ำที่ที่มาน่ะยังไงเอาเราคิดยังไงน้ำถึงเอาเราขโมยเขาไหมลักทรัพย์เขาไหมเอามาไหม
ใช่ในวิดีโอไอพยายามอธิบายสถานการณ์กับคนนั้นว่าไม่ได้ขโมย
ว่า
ไอไม่มีเหตุผลที่จะขโมยน้ำ ไอกำลังไปเที่ยวกับเพื่อนกระเป๋ากระเป๋าตังค์มีตังค์เยอะไอไม่ต้องขโมยน้ำ
อ่า แล้วแล้วน้ำน้ำที่อเมริกาหรือหรือไปที่ไหนส่วนใหญ่แค่น้ำแจกไง
ไม่สมเหตุสมผล ใช่ปกติที่อเมริกาหรือที่อื่น ถ้าอยู่ไปเที่ยวบาร์หรือคลับ บาร์เทนเดอร์เห็นว่าอยู่กำลังจะเมาจะให้น้ำฟรีนี่เป็นสิเป็นเรื่องปกติบาร์เทนเดอร์ก็จะดูแลลูกค้าครับ แล้ว ไม่ ไม่ได้คิดแบบว่า อธิบายได้ยังไง
ครับไปอธิบายครับ
<laughs>
ก็เลยก็เลยคิดว่าวันนั้นที่เขายื่นน้ำให้ก็เลยนึกว่าให้ฟร
ใช่เลิกเลิกคิดว่าเพราะว่าอยู่กับเพื่อนด้วยคิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่สร้าง
ี
ก็ เนี่ยเป็นเป็นเรื่องไร้สาระครับ
แต่บาร์เทนเดอร์เป็นคนยื่นให้เราเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่มีเหตุผลที่จะขโมยน้ำครับ
แต่ว่าเห็นว่ามีการตบหน้าเราด้วย ใช่ไหม
ใช
กี่ค่รั้งคะทุกวันนั้น
เอ่อ สองสองสามครั้งไม่รู้ในวิดีโอเป็นสองครั้งใช่ไหมครับ
ก็ สองทางครับ
หลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ทำไม เราถึงไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์เลยในวันรุ่งขึ้น อาจจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันจันทร์
ครับ
ทำไมถึงทิ้งเวลาถึงกว่าหนึ่งสัปดาห์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทนายตอบก่อนก็ได้พี่
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเขามาเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่กล้าแจ้งความทีเดียวเขาก็กลัวฮะกลัวกลัวว่าว่าผับแห่งนี้จะมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่านะเพราะขนาดมีกุญแจมือด้วยแล้วมีมีดด้วยเขาก็กลัวเขาก็กลับไปตั้งหลักไปเที่ยวต่างต่างจังหวัดแล้วเขาก็หารือแล้วเพื่อนคนไทยหลายๆคนก็บอกว่าต้องแจ้งนะไม่แจ้งอันตรายนะยิ่งกว่าอีกเขาก็กลัวสับสนเขาเลยประสานงานมาประสานงานมาเสร็จปุ๊บแล้วทางทางผมก็หารือกันก็เขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างมีนัดอยู่ผมเลยมีกำหนดวันนี้เพื่อเพื่อให้มาแจ้งความแล้วแรกตกลงกันคุยกันว่าจะไปแจ้งที่สน.ชนะสงครามที่ท้องที่เกิดเหตุผมก็ลังเลอยู่ว่า มาที่นี่แต่เขาคุยกันแล้วเขากลัวกลัวบอกตรงเขากลัวตายเขากลัวว่าจะมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่าเป็นมาเฟียหรือเปล่าใช่ไหมเป็นใช่ไหมเขาเขาก็กลัวเขาเล่าให้ผมฟังนะผมเขาเขาเลยมาแจ้งที่เลือกที่กองปราบเพื่อให้ให้ทางกองปราบไปช่วยกำกับดูแลทางสน.ชนะสงครามนะครับครับแล้วตอนนี้อยู่กลัวไหมกลัว
ก็เอ่อ
เราได้เราได้
<laughs> กลัวกลัวนิดหน่อยครับ
อ่า
เอ่อไม่อยากมีปัญหากับใครไม่อยากมีปัญหากับร้าน The Club ไม่อยากมีปัญหากับเจ้าของ The Club เอ่อไม่อยากมีไม่อยากมีปัญหากับใครครับ
ครับ
มีกระแสข่าวอันนึงบอกว่านักท่องเที่ยวท่านนี้อาจจะมีการพกยาเสพติดเข้าไปข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับพี่
มีไหมพกยาเสพติดไหม
นะครับ
ตัวตัวตัวเราพก ยาเสพติดไหม
Drug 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 you have drug
อ่า
you have drug in the
Drug?
แล้ว
yes.
No, no.
<laughs>
ไม่เล่นครับ
ไม่ไม่เล่น ครับไม่ไม่นะไม่มีนะไม่มีโอเคครับ
ไม่มี
ค่ะสำหรับการแจ้งความในวันนี้คือข้อหาอะไรบ้างแล้วแจ้งกับใครบ้างคะเห็นว่าเห็นมีเรื่องของเจ้าของด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ก็ผมผมแจ้งความก็คงคงจะให้ให้ทางพี่ตำรวจเขาดำเนินการนะครับก็แต่คงกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายพกพาอาวุธนะครับ แล้วส่วนส่วนเรื่องอื่นต่างๆก็อยู่ที่พี่ตำรวจเขาจะดำเนินคดีใครบ้างก็ผู้เกี่ยวข้องยังไงนะครับทั้งอาญาและแพ่งนะครับแล้วส่วน ในส่วนที่ ที่เขาต่างๆเนี่ยแต่งตัวเลียนแบบอะไรต่างๆก็ก็ทางตำรวจก็ว่ากันไปแต่ส่วนส่วนตรงเนี้ยทางทางก็อยากให้ตรวจสอบด้วยว่ามีการปิดเกินหรือไม่ผับแห่งนี้นะครับแล้วมีอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับเพราะอยากอยากให้ตรวจสอบไปเลยนะครับเพราะแต่เพราะว่ามันมีเลิกเข้าไปกี่โมงเลิกกี่โมงนะประมาณกี่โมงเข้า
ตีสองบ้างครับ
เออครับก็ประมาณตีสองกว่าตีสามต่างๆก็ก็อยากอยากให้ตรวจสอบนิดนึงครับว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับสิ่งนี้แล้วก็ทำกับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีการเยียวยาเขาไหมมีการดำเนินอะไรเขาไปนะครับดูแลอะไรบ้างนะครับเพราะว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางรปภหรือกาดอย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายคือทางตัวทางตัวเขานะครับแต่เราไม่ต้องต้องดูด้วยต้องต้องให้มาคุยเยียวยาเขาเพราะว่าเราเป็นสมังอะไรสยามเมืองยิ้มนะครับแล้วเขาก็มาเที่ยวเมืองไทยประจำเขาเคยอยู่อยู่ไทยนะครับตรงนี้นะครับเขาก็ชอบเมืองไทยนะครับเขาท่องเที่ยวอยู่แต่ว่ามานี้เขาเกิดความขวัญผวานะไปแจ้งความที่สน.ใช่ไหมครับเขายังไม่กล้าไปแจ้งเลย เขาก็กลัวนะกลัวตื่นตระหนกนะครับเขาเลยมาแจ้งที่กองปราบเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับครับ
แสดงว่าหลังเกิดเหตุแสดงว่าหลังเกิดเหตุนี่คือทางสถานบันเทิงไม่ได้ติดต่อของไม่ติดต่อเขากลับมาเลย
ครับ
ในระหว่างหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ติดต่อมาเยียวยาอะไรเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เขารู้ข่าวไหมตัวเขารู้ข่าวไหมว่า เป็นคนอยู่ในคลิปที่ถูกทำร้าย
อันนะครับ
ที่ถูกทำร้ายมีคลิปอยู่ในโซเชียล
ที่ถูก
รู้เรื่องไหมว่ามีมีข่าวนี้ออกมา ทราบใช่ไหม
ใช่เพื่อนเพื่อนของผมส่งวิดีโอครับ
ไปไปเที่ยวที่ผับวันนั้นกี่คน กับเพื่อนกี่คน
สี่คนครับอยู่กับ
สี่สี่คน
สี่คน
ใช่
สี่คนกูถูกล็อกไปคนเดียว
อันใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เห็นมีข่าวว่าทางสถานบันเทิงเขาก็พร้อมจะเยียวยาแค่ให้เข้าไปพูดคุย
แล้ว
ตรงนี้มีการเข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าของร้านบ้างไหมคะ
เขาไม่กล้าไปอะครับทางนี้เขาไม่กล้าไปแต่ถ้าติดต่อมามาผมก็ทางผมก็ยินดีนะครับยินดีให้ให้ทางทางเขาได้สบายใจส่วนหนึ่งนะครับก็อยากจะให้มีปรับหรือมีขอโทษแล้วให้การเยียวยาเขานิดนึงก็โอเคเขาเขาเขาก็ไม่ไม่มีอะไรเขากลัวด้วยซ้ำณวันนี้เขาเขาจริงไม่อยากแจ้งแต่เขาเขาก็กลัวอยู่เพื่อนเพื่อนเขาก็ให้ให้มาแจ้งเลยผมเลยเป็นนั่นมาน้องน้องเทพติดต่อมานี่มาผ่านมาก็จะติดต่อให้ตัวนี้
อ่า
คนที่ถ่ายคลิปวันนั้นให้เป็นผู้หญิง
เป็นเพื่อน
ผู้หญิงเพื่อนที่ไปด้วยกันผู้หญิงที่ถ่าย
อ๋อ เอ่ออยู่กับอยู่กับ สี่คนผมกับน้องชายกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนครับ
ใครใครถ่ายคลิปให้
อันนั้นไทย
คลิปวิดีโอ
ใคร
ไทยคลิป อ๋อไม่รู้จักคนนั้นครับไม่รู้จักครับ
รู้จัก
เที่ยวตอกข้าวสารบ่อยไหม ถามนี่ถามไม่บ่อยไปไปประมาณกี่ครั้งที่เคย
ไม่ป่วย นี่เป็น ในชีวิต แค่ ห้าถึงสิบครั้งในชีวิตครั้งครั้งที่ล่าสุดเมื่อก่อนนี้เป็นสี่ห้าปีที่แล้วครับไปไม่ป่วยครับ
อืม ล่าสุดสี่ห้าปีที่แล้ว ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ใช่ครับ ไม่เคยเจอเป็นเป็นถนนที่วุ่นวายครับทุกครั้งที่ไปก็เห็นเห็นอะไรที่วุ่นวายแต่ไม่เคย มีปัญหาแบบนี้มาก่อนครับ
มามาไทยนี่หลายครั้งจนพูดไทยได้ชัด
ก็อยู่นี่มานานแล้วครับ
อ๋ออยู่นี่มานานอยู่มากี่ปี
อยู่ร่วมกันแบบเป็นประมาณสองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่งมาทำงานอะไรที่นี่ครับผม
ครับ เอ่อสอนหนังสือครับสอนภาษาอังกฤษ
สามครับ สองสามปี
ครับ
ทีนี้ถ้าทำถ้าทำสำนวนฟ้องศาลนี่ทางทางฝ่ายผู้เสียหายนี่จะเรียกค่าเสียหาย ในคดีอาญาด้วยไหมครับ
เรียกด้วยครับอาญาคนแพ่งนะครับของเรียกมา
ครับผมเรียกเรียกเรียกคิดว่าจะเรียกเงินเท่าไหร่
ยังยังไม่ทราบครับเดี๋ยวต้องหาหารือกับทางเขาก่อนครับก็ต้องหารือกันนะครับตอนนี้ก็จะอยากอยากให้ ทางแหล่งบันเทิงนะครับอยากจะให้สถานที่บันเทิงก็ให้ให้เบาๆนักท่องเที่ยวหน่อยครับอะไรที่ นิดหน่อยก็ อภัยได้ก็อภัยนะครับแล้วอยากให้การ์ดที่ดูแลนะครับก็ไม่อยากให้พกพาอาวุธอย่างนี้เขาอยู่ในขนาดสถานที่บันเทิงขนาดนี้ห้ามเขียนว่าปักป้ายว่าห้ามเขียนว่าห้ามพกอาวุธแต่ตัวเองพกอาวุธเองนะครับผมก็ไม่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ไปแกว่งไปขู่ให้กับนักท่องเที่ยวเห็นด้วยนะครับแล้วแต่งกายคล้ายๆตำรวจทหารอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ควรนะครับนะครับเขามีกุญแจมือด้วยอย่างเงี้ยครับ ครับอย่างนี้เลยเลยเลยอยากจะให้เบาๆแล้วให้ให้ดำเนินการให้ให้ให้นิดนึงนิ่งๆนักท่องเที่ยวหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาได้ข้ามมาเที่ยวนะครับ แล้วยัง
มิสเตอร์ Rodric เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้กับคุณแล้วคุณรู้สึกยังไงกับประเทศไทย
ยังยังรักเมืองไทยครับ นี่เป็นสถานการณ์ที่ น่าเกลียดแต่ ไม่ไม่เปลี่ยนความรู้สึกเกี่ยวกับเมืองไทยสักหน่อยครับ
คนไทยดีๆมียังมีอยู่เยอะ
เออ
<laughs> ครับ
สาวไทยยังสวยเยอะใช่ไหม
แน่นอนครับ
ได้ได้
อ่า แล้วก็ยืนขยับเข้ามาขยับมาตรงกลางตรงนี้
เข้ามาเข้ามา อ่าได้ครับได้
โอเค แล้วก็ยกขึ้นยกขึ้น
เที่ยวไหน
ทิปทิป
มามามานี่มามากี่เดือนละ เอาหรอ
อ๋ออยู่ หกอาทิตย์แล้วใช่ไหมรอบนี้ใช่ไหม
หก กลับกลับกลับก็
เมษา
กลับเมษาสิ้นสิ้นเดือนเมษา
พี่เอก ทนายฝั่งร้านเขาจะ
มาเดินทางมาตั้งแต่เดือนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังครับ
ที่หลังเนี่ยเดี๋ยวที่หลังเนี่ย
ที่หลังครับไม่ต้องนะ
ที่หลังไอ้นี่เข้ามานี่ก่อนให้ครบพนักงานสอบสวนก่อน เพราะอยู่ตั้งแต่เป็นอาทิตย์แล้วไม่เข้ามาเคลียร์ตอนนี้ผู้เสียหายเข้ามาที่กองปราบ
เอาเลยอ๋อ เชิญเชิญ
และเชิญเชิญเชิญตรงนี้
อ๋อนี่ไง
ล็อกใส่กุญแจมือแล้วมีการทำร้ายร่างกายอันนี้ซึ่งเราก็ดำเนินการไปแล้วแต่เหตุการณ์มันเริ่มจากเรื่องน้ำเปล่า นะครับซึ่ง มันมันมัน ก็มองได้สองแง่ นะครับนักท่องเที่ยวบอกว่ามันนึกว่าเป็นน้ำฟรี แต่ว่ามัน ผมเห็นว่านักท่องเที่ยวก็อยู่เมืองไทยมานานแล้วและดื่มเบียร์ไม่ได้ดื่มเหล้าวิสกี้ ที่จะต้องมีน้ำเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักปฏิบัติเขาก็อยู่เมืองไทยมาพูดภาษาไทยคล่องน่าจะรู้ธรรมเนียมประเพณีว่าน้ำเปล่าในคลับเนี่ยไม่มีฟรี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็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 ไปดูในแง่ ดุลพินิจกันละกันนะครับว่ามันมันฟรีหรือมันเขาตั้งการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้ก็ไปไปว่ากัน
แต่ ตั้งเปล่าราคามันก็ไม่เท่าไหร่มันขนาดต้องใช้
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็นความผิดโดยกาดเป็นคนทำ
กำลังขนาดนั้นนะเออ อืม
อันนี้ได้ได้ดำเนินการเรียบร้อย ทางร้านเนี่ยได้แจ้งความกับกาด ฟ้องแพ่ง
อืม
เราฟ้องอาญาไม่ได้เพราะเราไม่ได้เสียหายนักท่องเที่ยวต้องเป็นคนไปฟ้องแจ้งความเรื่องของอาญานะครับส่วนร้านฟ้องเรื่องแพ่งทำลายภาพรถภาพพจน์ของร้านแล้วทำให้ร้านถูกปิดสามวันอันนี้ก็ทางทนายก็ไปดำเนินการ
เรียกค่าเสียหายขาดไปเท่าไหร่
เอ่อผมมีแค่ลงบันทึกประจำวันไว้ครับยังไม่ได้คุยเรื่องค่าเสียหาย
แล้วเราเราต้องสอบ
ของทางร้านเนี่ย
เพิ่มเติมอีกหน่อยก็คือว่าการนอกจากในคลิปแล้วเนี่ยมีใครรู้เห็นอีกบ้าง นะฮะของร้านตรงนี้ที่ก็สอบ
ครับ
หลังจากนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอพูดคุยกันถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
ที่เขามันไม่มีเรื่องยาเสพติดอะไรที่มีกระแสข่าวไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าพบยาเสพติดกับนักท่องเที่ยวรายนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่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 มีตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่มีผมเช็คแล้วครับ
ไม่มี
เกิดแค่จากน้ำเปล่าขวดเดียว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ถามว่ามีเอ่อมีเรื่องยาเสพติดที่กรณีอื่นๆมีจับแล้วเราก็ให้ออกนอกพื้นที่ที่
แค่นั้นเรื่องเรื่องเขาหยิบ
อ่ะแล้วที่
ที่กาด
ที่ผู้เสียหายบอกว่ามีการควงมีดควงอะไรด้วยเรามีการตรวจดูไหมคะว่ามันมีพกอาวุธ
ไม่มีครับ ไม่ไม่มีดูแล้วครับดูคลิปแล้วฮะไม่มี
กล้องวงจรปิดก็ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
แล้วปกติเขาเป็นกาดเนี่ยต้องพกอาวุธไหมคะ
ไม่ห้ามครับเด็ดขาดเลยกฎเอ่อคือหนึ่งเอ่อคนที่พก
ห้าม
เครื่องมือตัวตัวเอ่อกุญแจมือได้เนี่ยต้องผ่านการอบรม จากเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงพกได้อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพก เอ่อกุญแจมือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นจะมีการอบรมคนที่พกกุญแจมือได้ต้องผ่านการอบรมนะครับเพราะฉะนั้นการผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ในนี้ไม่ปฏิเสธไม่ได้เลยแล้วก็ทำร้ายทำเกินกว่าเหตุอันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับก็ขอบคุณทนายเกรียงศักดิ์นะครับแล้วก็มิสเตอร์
ครับ
กล้วยเราเรียกกันสนิทสนิทแล้วกันนะครับที่
ครับ ครับ
กรุณาทางร้าน เดอะคลับ ให้ได้มีส่วนในการที่แสดง ความรับผิดชอบนะครับในการที่ถูกทำร้ายในร้านอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แสดงออกนะครับคือกระเช้า
ครับ
เบื้องต้นในการที่เราจะแสดงน้ำใจแสดงความรับผิดชอบให้กับ ผู้เสียหายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวในด้านรูปคดีอีกทีก็จะวันที่ยี่สิบกว่าเราจะไปสนชนะสงครามรอรอรอมิสเตอร์กล้วยเขากลับมาจากต่างจังหวัดก็ยี่สิบกว่าก็คงจะไปไปดำเนินการตามมาแต่ทางทางร้านก็แสดง ขอโทษแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่างๆนะครับก็ก็ต้องขอบคุณทางทางร้านทางพี่ด้วยนะครับ
ใจ ใจมา อ่า
ครับ
ที่ที่เห็นแก่ภาพพจน์ของประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็
คือทางทางเราไม่ติดใจทางร้านแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ใจทางร้านแล้วครับ
อ่าแต่ก็จะดำเนินคดีกับทางผู้ก่อเหตุต่อไป
ทางทางเรา ใช่ครับต่อไปครับ
ตัวมิสเตอร์ Rodric อะ
เป็นไงฮะ
รู้สึกยังไงบ้างครับเออ
เอ่อสบายใจอยู่ครับ เอ่อ
ยังจะเที่ยวผับอยู่ต่อไหม
แน่นอนครับ
นายกนายกนายกเขารับรองความปลอดภัยแล้ว
เป็น เป็นเป็นผับที่สนุกสนานครับ
บอกเดินถนนข้าวสาร ครับ
ครับ แต่เราเราไม่ต่อไปเนี้ย เราได้มาเคลียร์ใจแล้ว เราเที่ยวโดยไม่กลัวแล้วใช่ไหมฮะ
เอาละครับ
หมายถึงว่าเราไม่กลัวไม่กลัวอิทธิพลอะไรแล้วใช่ไหมดำเนินคดีเต็ม
ไม่ไม่ไม่มีความกลัวอิทธิพลแล้วครับ
ไม่กลัวครับรู้สึกดีแล้วครับ
ที่ อ่า
ครับ
อ่า
ก็คือดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเต็มที่เลย เพราะทางร้านก็ออกออกมาแสดงความน้ำใจอย่างนี้แล้ว
ครับ
ว่าไม่มีอิทธิพลอะไรจะเข้ามายุ่งแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับแล้วเดี๋ยวประสานกัน
ได้โทรหายี่สิบบาท
มาที่ ครับ ได้ครับ